จิ้งจกสองหาง ออกมาหน้าห้อง เห็นไหม มีตัวเดียวไอ้สองหางแต่มันออกนิดเดียวไอ้ ประมาณ สามทุ่ม สามทุ่มสี่ทุ่มอะมันออกมาหาอาหารกินแล้ว แต่มันหางออกนิดเดียวไอ้ เห็นป่ะสองหางสวยงามเลย มาอยู่หน้าห้อง เพิ่งจะเห็นวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนแปดหกห้า เพิ่งจะเห็นมาอยู่หน้าห้อง สวยไหมแต่มันออกนิดเดียวไอ้ โอ้ยถ้าใหญ่นี่นะถ้าออกมาใหญ่นี่นะ สุดยอดเลย เพิ่งจะเห็นนี่นะตัวเป็นๆเลย ดูนี่วิ่งไปไหน ดูไปไหนแล้ว เดี๋ยวไปตามก่อนอยู่ข้างในมั้งเนี่ย มันอยู่ตรงนี้นะ ดูนี่ สองหาง เห็นไหมถ้าเห็นคอมเมนต์มาเลยถ้าใครมีอ่ะ ตัวเป็นๆเหมือนผมอ่ะเห็น สวยงามเลยสองหาง มันจะกลัวจะหา ที่อยู่อีกแล้ว โอ้ยสวยไหมหางมันนิดเดียวเอง เข้าแล้วมันจะหาที่อยู่